ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เราจะเติบโตไปด้วยกันตลอดไป communityนักพัฒนาดิสคอร์ดสังคมแห่งนักสร้าง
สวัสดีค่ะ อาจารย์ผิง community พัฒนาดิสนะคะ ก็จะมาสอนในตัวบอท RP Sentry ตัวนี้เลยค่ะ <coughs> ขั้นตอนแรกเราก็เชิญบอทเข้ามาก่อนนะ ในอันนี้เราเชิญบอทเข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันเลย อันแรกเราก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษา ก็ใช้ admin language นะคะ มันก็จะทำการเปลี่ยนภาษาได้เนาะ ในที่เราเปลี่ยนภาษาไทยแล้วเราใช้ภาษาไทย ทีนี้สำหรับคนที่สงสัยว่ามันจะมีตัวที่เป็นคำแนะนำของ RP Sentry ซึ่งมันใช้ได้เหมือนกันนะตัวไม่ต้องดูคลิปเราก็ได้ อันนี้เลย get-started จะเป็นการแนะนำเนาะ ก็เหมาะสำหรับผู้ใช้ใหม่ อันนี้แนะนำเลย เพราะว่าช่วยเรามาก ก็นี่เลยเลือกเป็นผู้ดูแลระบบ มันก็จะทำงานได้เนาะ สามารถทำตามขั้นตอนเขาก็ได้ หรือว่าจะดูคลิปของเราประกอบด้วยก็ได้ ก็เดี๋ยวเราจะทำประกอบไปด้วยกันเลย ก็เป็น admin currency เนาะ มันจะคือการเปลี่ยน เรียกว่าสกุลเงิน ก็นี่เปลี่ยนชื่อได้เนาะ สมมติว่าสกุลเงินเป็นเหรียญทอง ถ้าเราเปลี่ยนดูนะ อีโมจิไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ เป็นอันนี้ นี่คือเราเปลี่ยนแล้ว เป็นเหรียญทอง เป็นตัวอย่างอย่างนี้ แล้วจะเช็คเงินก็นี่เลย ยอดเงิน เลือกได้นะ ว่าเป็น true หรือ false นี่โชว์ขึ้นมาแล้ว ก็จะขึ้นเนาะ มีอยู่เท่านี้เหรียญทอง ก็ประมาณนี้เลย ก็ไปที่อันต่อไปเป็นบัญชีเนาะ บัญชีอันนี้ก็คือ admin account ใช้ได้เลยก็เลือกได้เนาะ cash หรือ bank ถือว่าเป็น cash ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยน emoji ได้ หรือจะเปลี่ยนบทบาทก็ได้เนาะ เช่น account นี้บทบาทนี้มีได้เท่านั้น ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็จะเปลี่ยนชื่อก็ได้ เปลี่ยน emoji ก็ได้ หรือเปลี่ยน default amount ก็ได้ เช่นสมมติว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย สมมติเราใส่ 1,000 ถ้าเรามีตัวใหม่เข้ามา ก็จะได้ 1,000 ใน cash ไปก่อนเลย อีกอันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะ ที่เป็น อันนี้แบงก์ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ลักษณะเดียวกันเลย ลองทำอย่างนี้ดูได้ แล้วก็จะ create ใหม่ก็ได้เนาะ มันค่อนข้างง่ายเลยคุณ ก็คือนี่ create account เพิ่มได้ ใส่ได้ default amount role name emoji เหมือนกันเลย ก็ประมาณนี้ ถัดไปเป็น inventory เนาะ ก็ใช้คำสั่งได้เลย Inventory อันนี้เช็คของที่อยู่ในกระเป๋าก่อนได้ แต่นี่เราไม่มีเนาะ เราก็ เป็น อันใหม่ สามารถดูได้นะ คลิกรูปดูได้ ก็จะเป็น edit นี่ edit and inventory ก็เลือกได้เนาะ ว่าจะ edit อันไหน change emoji change role ที่ใช้ก็ได้ max slot อันนี้ถ้า max slot อะ ปกติแล้วมันจะ max ได้แค่25แต่ถ้าคุณไปจ่ายเงินเพิ่มก็ max กว่านั้นได้ ถ้าคุณจะให้สล็อตน้อยลงก็ได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ไปที่อันต่อไป อันนี้เราลองทำตามดูก่อนนะ มันอาจจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมที่จะแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย หลังจากเขาแนะนำพื้นฐานเกือบทั้งหมดแล้ว นี่ก็ไป create item ก็ง่ายๆเลย เราทำการ create item ได้ ใช้ admin create item ชื่อเดียวกันใส่ชื่อได้เลย อย่างเช่นกระเป๋า emoji ก็ emoji อะไรก็ได้นะ สมมติเป็นอันนี้ก็ได้ แล้วก็บอกได้ tradable ไหม tradable ก็คือหมายถึงสามารถที่จะนำไปซื้อขายได้ไหม usable ก็คือ จะนำไปใช้ได้ไหม หรือไอเทมแล้วไอเทมติดกระเป๋า description ก็คือเป็นคำอธิบาย นี่ก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ default ก็คือเทรดได้ usable default ก็คือ use ไม่ได้ ส่วน description ก็คือคำอธิบายเฉยๆ นี่ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ถ้าแค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็สามารถไปแก้เพิ่มเติมได้ เช่นถ้าขายได้ก็ไปใส่ราคาขาย หรือถ้าใช้ได้ก็ไป cooldown เมื่อใช้ได้ อันนี้ค่อยไป edit เอาทีหลังได้นะคะ give item ก็ง่ายๆ เรามีไอเทมเราก็ give item ได้ นี่เลย ก็อย่างนี้ ถ้าเราทำแบบเมื่อกี้มันจะใส่ไปในกระเป๋าหลักก่อน ก็คือกระเป๋าอันแรก แต่ถ้าเราต้องการระบุเราก็สามารถระบุได้ คือเป็นอันนี้เราระบุกระเป๋าที่เราจะใส่ได้ เช่น inventory อันที่1หรืออันที่2หรือเลือกอันที่2ก็จะเป็นกระเป๋ารอง ทีนี้วิธีการเช็คก็ เช็คนี่เลยกระเป๋าไอเทม นี่ มีใน inventory อันนี้ อันล่างไม่มี ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคไปอันต่อไปเป็นการสร้างร้านค้า อันนี้จะไม่ได้สำคัญมากเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใช้หรือไม่ใช้ สำหรับบางดีก็มีการใช้การสร้างร้านค้าด้วย Create Shop เลย นี่ก็ตั้งได้ สำหรับบางดีเนาะที่จะใช้ ก็อย่างเช่น อย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ลองใส่อีโมจิดู ก็เลือกหน้านะเป็นบทบาท เป็น description เป็น owner manager ก็อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีแล้วอะนะ ในอนาคต สมมติว่าเรามี owner เราก็ใส่ owner เข้าไป มี manager ก็ได้ ก็จะทำการ manage ใน shop นั้นได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเป็นไว้ก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เรา create แล้ว เราก็ add shop item ได้ Admin add shop category ก็ได้ หรือ add shop item ก็ได้ อ่ะ นี่ price ก็ตั้งได้ สมมติว่า price ของไอเทมนี้ 3,000 จริงๆมันตั้งอย่างอื่นเพิ่มได้อีกนะ ก็เดี๋ยวเราลองกดดูอีกรอบหนึ่ง สมมติว่าเราตั้งทั้งหมดแล้วนะ มันก็ add category ได้ description ได้ stock ได้ เช่นมี stock เท่าไหร่เนาะ โดย default ก็คือ unlimited ก็คือมีไม่จำกัด ประมาณนั้นเลย ก็เดี๋ยวไปอันต่อไปเนาะ หลังจากอันนี้นะ อันต่อไปคือ job อันนี้ก็ง่ายๆ create job ได้ แล้วก็เข้างานออกงานได้ Create job นี่ก็ใส่ชื่อได้เนาะ เป็น job เป็น name สมมติงานคือ พนักงานร้านอาหารก็ได้ ก็ใส่เข้าไป amount ก็ได้ว่าจะได้เท่าไหร่ในต่อ1นาที เช่นได้100เช่นได้100ต่อนาที ประมาณนี้ มันก็เพิ่มเติมได้เนาะ เช่นบทบาท ยศ เช่นเรามี สมมติว่าเรามียศเจ้าของร้านอาหารเท่านั้นถึงจะใช้อันนี้ได้ max amount max duration นี้ตั้งค่าได้หมดเลย max amount ก็เป็นเหมือน มากสุด เช่น ต่อหนึ่งครั้งที่เข้างานเนี่ย จะได้มากสุดได้เท่าไหร่ ถ้าทำงานนานกว่านั้นก็ไม่ได้เพิ่มแล้วอยู่ดี ต้องกดออกกดเข้าใหม่ duration ก็เหมือนว่าเป็นว่าทำงานได้นานสุดเท่าไหร่ เช่นทำงานได้นานสุด clock in ได้นานสุดคือ5นาทีอะไรอย่างนี้ แล้วแต่จะตั้งค่าเลย อันนี้ก็เหมือนโชว์นะว่าเข้างานออกงาน จะเป็นคำที่เราต้องการจะเขียน หรือเราจะไม่เขียนก็ได้ cooldown ก็มี cooldown งานได้ว่า cooldown นานเท่าไหร่ มี owner ได้ เช่นสมมติว่าเราเป็น owner ถูกปะเราก็จะสามารถที่จะหักเงินจาก owner คนนั้นได้ สมมติว่าไดโน่เนี่ยเป็น owner เราก็ ตั้งไดโน่เป็น owner ปุ๊บ เวลามันจะหักเงินอ่ะ มันจะหักเงินจากบัญชีของเจ้าของร้าน ประมาณนั้น Account ก็ เป็น Account ไหนในการ payment เข้าไป ประมาณนี้เลย อธิบายคร่าวๆเนาะ ต่อไปเป็นสูตรอาหาร กรณีนี้ก็สร้างสูตรอาหารได้เนาะ เช่นเราเอาสิ่งนี้กับสิ่งนี้ผสมกันเป็น ingredient ได้ add ingredient เข้าไปได้ ในอันนี้เราไม่โชว์แล้วกัน เพราะว่ามันมีความยุ่งยาก แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะไปดูวิธีทำในนี้ได้เหมือนกัน ก็อย่างกรณีนี้เนาะเขา create recipe ก็เช่นเขามี ingredient 2 อัน ผสมกันแล้วจะได้ สิ่งนี้ออกมา ประมาณนี้ อาจจะเหมาะกับพวก ที่ทำการผสมของหลายๆอย่าง เช่นพวก ปรุงยาอะไรอย่างนี้ทำนองนั้น สามารถที่ทำอย่างนี้ได้ อันนี้ก็คือ on use เนาะ ก็คือเป็นการเพิ่ม ของได้ประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองทำให้ดู เป็น admin on use ก็เลือกไอเทมได้นะ เช่น เมื่อกระเป๋าถูกใช้ จะเกิดอะไรขึ้น ก็สมมุติว่า give item นะ หรือ random item ก็ได้ หรือจะเป็น remove row หรือ have a require row ไหมอะไรอย่างนี้ลองเช็คได้ แต่ละอย่างก็จะต่างกันเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ใส่ message ก็ได้ ประมาณนี้เลย ก็สมมติเราใส่ message ก็ได้ สมมติเป็นอันนี้ละกันกดส่ง ก็ลอง use ดู ไม่ใช่อันนี้เนาะ ต้องเป็นใช้ไอเทม นี่ มันก็จะส่งข้อความอย่างนี้ออกมา ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้ อันถัดไปก็เป็นเกี่ยวกับการกระทำเนาะ อันนี้ก็ไปตั้งค่าได้ ว่าจะใช้ action อะไรบ้าง อย่างในรูปนี้ก็คือใช้ action เป็น fish แล้วเกิดอะไรขึ้น เช่นจับปลาได้อะไรทำนองนี้ นี่แล้วแต่เราจะไปตั้งค่า ส่วนอันถัดมาก็เป็น ปลั๊กอินของบอท อันนี้ก็คือเหมือนเพิ่มปลั๊กอินได้ เปิดปิดได้ เช่นเราต้องการให้มีอะไรเพิ่ม อันนี้ก็ไป ดูเพิ่มเติมได้นะ เพราะว่าเราจะไม่สอนเนื่องจากเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมแล้ว อันนี้ก็พรีเมียมของบอทไม่มีอะไร สุดท้ายก็นี่จบแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าสงสัยหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาถามได้ในกลุ่มนี้เลย Community นักพัฒนาดิสของเรา เข้ามาถามได้ทุกเวลาเลย ยินดีจะให้คำตอบทุกๆคนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ติดตามเรามาโดยตลอดเลย ปีนี้ก็หวังว่าจะมีโอกาสทำ Q&A ด้วยกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถึง 100 คนแล้วทำ Q&A ในปีนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ